ได้ดอก
ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ ยายแมวพามาเบิ่ง กองประดิษฐ์กอง อันยอดปุ๋ยเนาะ ที่ของเหลือไซส์เฮาอันนี้เป็น เป็นถัง ถังฉีดยายี่ห้าลิตรที่เป็นเป็นแบตเตอรี่เนาะเหลือไซส์แล้ว แบตเตอรี่มันพังไปแล้วเฮาก็เลย เบิ่งมามาเอาทอ อันนี้ อันนี้ข้อโทษเท่าไหร่ก่อนนะ
สองนิ้ว
สองนิ้ว
สองนิ้วมานิ้ว
สองนิ้วมานิ้วแล้วก็นี่ อันนี้ใส่ยางยัง
อันนั้นเป็นถ้อยเคียงดูดฝุ่น
ทอเคียงลูกฝุ่น <laughs> ประดิษฐ์เอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยประหยัดประหยัดนี่ อันเคียงลูกฝุ่นเห็นบ่เคียงลูกฝุ่นมา
คอคอคอฮอนเคียงดูดฝุ่น
ข้อออนเคียงลูกฝุ่นมาก่อน นี่อันนี้เป็นข้อตอเนาะ ข้อตอมาเป็นอันนี้แป๊บ แป๊บหกหุนอันนี้สามพาง สามพางนี่ไว้ไว้ยึดติดกับไม้เนาะไม้ที่เราที่เฮ็ดปิดเปิดสำหรับ ปุ๋ยลงค่ะเบิงเบิงอันนี้ก็เป็น ข้อโทษมาอันนี้ปุ๋ยลงนี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นไม้เนาะ อันนี้เป็นยางฮัดไว้ซื่อๆเด้อ นี่ไม้เวลาเวลาเราที่เอาปุ๋ยลงเราก็ เราก็กำกำตัวนี้นี่กำกำตัวนี้ อันนี้ก็เปิดเห็นบ่ อันนี้เปิดเนี่ย ปิดปลายเนี่ยเปิด เปิดให้ปุ๋ยลงแล้วเขาก็งับไว้ อันนี้ประดิษฐ์เอาจ้ะ ประดิษฐ์เจ้าของเรือไซเนาะ เบิ่ง ประดิษฐ์เจ้าของเรือไซ ง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าของเรือไซเนาะเห็นบ่ นี่เวลาเฮาเวลาเฮาซี เฮาซีใส่ปุ๋ยเนาะเฮาก็กำตัวนี้ค่ะกำตัวนี้เห็นบ่ตัวนี้ก็เปิดนี่ตัวนี้ก็เปิดเห็นบ่ก็ปุ๋ยก็โลลงเสร็จแล้วเฮาก็ปิด ปิดนะเปิดปิด เปิด ปิด เปิดปิด ประดิษฐ์เอาเด้อพ่อแม่พี่น้องไว้ประหยัดประหยัด แมวพามพายให้เบิ่งแล้วเด้อ นี่ เจ้าของเขาบอกกล้าออกกล้องดอก <laughs> ไม่ได้ไปพายให้เบิ่งเจ้าของเพิ่นบอกกล้าออกกล้อง จ้าสวัสดีจ้า
ผลิตเบิด ผลิตเบิดทุกอย่าง
ประดิษฐ์เอาประดิษฐ์เอา